ออกกำลังกายก็แล้ว กินดีก็แล้ว พักผ่อนเพียงพอก็แล้ว แต่ก็ดันป่วยขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่ จริงไหมครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีใครสักคนมาช่วยดูแลคุณ ไม่ใช่หมอส่วนตัวนะครับ แต่เป็น AIA Health Happy เหมา เบิ้ล คุ้ม บางคนอาจจะงงนะครับว่าประกันสุขภาพมีกี่แบบทำแล้วคุ้มครองอะไรบ้างทำแล้วมันจะคุ้มไหมวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับประกันสุขภาพจะแบ่งเป็นด้วยกันทั้งหมด2แบบครับแบบแรกคือแบบเดี่ยวแบบที่2คือแบบพ่วงครับสำหรับแบบที่1แบบเดี่ยวคือการซื้อประกันสุขภาพฉบับเดียวที่ให้ความคุ้มครองหรือจ่ายเงินทดแทนจากการรักษาพยาบาลจากโรคหรืออุบัติเหตุโดยไม่ได้ให้ความคุ้มครองชีวิตการจ่ายเบี้ยประกันจะเป็นการจ่ายแบบปีต่อปีซึ่งบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะพิจารณาการต่ออายุกรมธรรม์ตามความเหมาะสมนะครับ สำหรับแบบที่2แบบพ่วงแบบพ่วงในที่นี้หมายถึงการซื้อสัญญาเพิ่มเติมแนบกับประกันชีวิตครับคือประกันที่เอารูปแบบของประกันชีวิตที่เน้นคุ้มครองชีวิตเป็นหลักแล้วเพิ่มความคุ้มครองสุขภาพของผู้เอาประกันมาไว้รวมกันเป็นประกันเสริมซึ่งโดยทั่วไปแล้วเบี้ยประกันสุขภาพแบบพ่วงจะสูงกว่าแบบเดี่ยวนะครับเนื่องจากผู้เอาประกันจะได้รับความคุ้มครองสุขภาพพร้อมกับคุ้มครองชีวิตอีกด้วย
ยังไม่ตายครับ
เอาเหรอ ซึ่ง2แบบทั้งแบบเดี่ยวและแบบพ่วงก็ยังแบ่งความคุ้มครองเป็น2ประเภทคือแบบมีวงเงินจำกัดและแบบเหมาจ่ายซึ่งแบบมีวงเงินจำกัดจะกำหนดค่ารักษาพยาบาลแต่ละรายการไว้อย่างชัดเจนถ้าหากค่ารักษาพยาบาลเกินวงเงินจำกัดในแต่ละรายการเราจะต้องจ่ายเงินส่วนต่างของรายการนั้นๆเองครับส่วนความคุ้มครองแบบเหมาจ่ายจะไม่มีจำกัดวงเงินค่ารักษาพยาบาลแต่ละรายการซึ่งค่ารักษาจะถูกนับรวมเป็นวงเงินตามแบบประกันที่เราเลือกทำไว้ปีนึงจะเข้ารักษากี่ครั้งก็ได้ครับแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่บริษัทกำหนด ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าหากแบบประกันที่เรามีอยู่วงเงินคุ้มครองไม่ได้สูงมากแล้วถ้าปีนั้นเราต้องเคลมเยอะวงเงินก็อาจจะไม่พอได้ จะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่ค่าเบี้ยไม่ได้สูงแต่ให้วงเงินที่สูงสูงอีกด้วย ต้องนี่เลยครับสัญญาเพิ่มเติมกลุ่มค่ารักษาพยาบาล AIA Health Happy เหมาเบิ้ลคุ้ม เพราะ AIA Health Happy มีแผนประกันสุขภาพให้เลือกถึง 4 แผน มีวงเงินคุ้มครองสูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์เริ่มต้นที่ 1 ล้านบาทถึง 25 ล้านบาท รับประกันตั้งแต่อายุ 6 ปีถึง 75 ปี ต่ออายุถึง 84 ปี และคุ้มครองถึงอายุ 85 ปี โดยให้ผลประโยชน์แบ่งออกเป็น 3 คำจำง่ายๆ คือเหมา เบิ้ล คุ้ม เหมายังไงน่ะล่ะครับคือเหมาค่ารักษาพยาบาลตามจริงสูงสุด 25 ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ไม่ว่าจะเป็นค่าห้อง ICU ค่าผ่าตัด ค่ารักษาพยาบาล หรือจะเข้าบำบัดด้วยรังสีรักษาก็คุ้มครองหมดเลยครับ ถือว่าหมดห่วงกันไปเลย เพราะเขาให้ความคุ้มครองตามจริงตามแผนประกันที่เราเลือกเลยครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของ 6 โรคร้าย เพราะถ้าพบว่าเป็น 6 โรคร้าย AIA จะเบิ้ลความคุ้มครองให้เป็น 2 เท่า จากเดิมผลประโยชน์คุ้มครอง 25 ล้านบาทต่อปี เพิ่มเป็น 50 ล้านบาทต่อรอบปีกรมธรรม์ยาวต่อเนื่อง 4 ปีกรมธรรม์โอ๊ย
หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณหกโรคร้าย
เปล่า หมอทับมือผม โอ้ย และสิ่งที่คุ้มกว่านั้น AIA Health Happy จัดเต็มเรื่องความคุ้มครองแบบสุดคุ้มสำหรับแผน 25 ล้านบาท ให้ความคุ้มครองทั้งกรณีที่เราเป็นผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน นอกจากนั้นแผน 15 ล้านและ 25 ล้านบาท ยังได้รับบริการเสริมพิเศษจาก Medic ซึ่งให้บริการการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคล ให้คำปรึกษาทางการแพทย์จากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ถือว่า AIA Health Happy จะเป็นแบบประกันที่จะคอยเป็นเกราะคุ้มครองในวันที่เราทุกข์กาย แต่ไม่ทุกข์ใจ เพราะการมีเกราะคุ้มครองที่ดี จะช่วยทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมอยากเตือนและฝากเอาไว้นะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์เสมอ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำประกันภัยนะครับ AIA Health Happy เหมา เบิ้ล คุ้ม